ผีหลอกกูเฉย กูว่ามันไม่
ไอ้ที่พอ
กูว่าน่าจะเป็นกูแล้วป่ะถ้างั้นเนี่ย น้องชุดนอนนี่หว่า
เสียงแบบอย่างเงี้ย
แปลว่าพอได้ยินเสียงผีผู้หญิงถูกแล้วถ้างั้นเนี่ย
ขนลุกเลยอ่ะพูดจริง
เห็นเงาดำๆน่าเป็นน้องชุดนอนนะดูจากเสื้อที่ใส่
ไหนไหน
แต่ว่ามันไม่หลอกพลอยมันหลอกผมเมื่อกี้
ไหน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  เสียงเยเว็บลั่น
อยู่ในห้องนะ
มันลั่นจากอะไรวะ
บนเตียง
ไม่ใช่เมื่อกี้ผีหลอกไงจุดที่ผีโผล่มันจะสี่
เขาชวนลุงขึ้นเตียงลุงไม่ยอมไปขึ้นกับเขา
ไม่เอา
แม่งมองผีแค่ภายนอก ภายในน้องอาจจะน่ารักบริสุทธิ์ผุดผ่อง
เหมือนที่มึงมองแมลงสาบน่ารักกับเบียร์
น่ารักจะตาย ลุงไม่เห็นโอ้โหดูความบ้องแบ๊วดูแก้มดิแก้มอย่างพลอย
มีM16 นี่กูลั่นหมดแม็กนะกูบอกเลย
น้ำยาล้างจานในมือสั่นเลย
เออนะสเปรย์แม่งฉีดไม่ตายโดนน้ำยาล้างจานทีเดียวตายเฉยเลย หลอกเรือเนี่ย
เอ๋ อะไร อ๋อ
ไอ้เหี้ยโคตรน่ากลัวเลย
เฮี้ยนขนาดนี้นี่ทะเยอีกว่าวะเนี่ย
เกลือ
พอกูสติไม่อยู่แล้ว
เหยียบเกลือ
โอ้ใจเต้นแรงมากตอนเนี้ย
พลอยเกลือ นี่
ปีหมดแล้วเดี๋ยวไปเอากล้องก่อน เอ๊ะ เฮ้ย
อ้าว
ล่า
พลอยไปหาที่แอบ
เฮ้ยล่าจริงประตูปิด
พลอยไปหาที่
กอกแกกกอกแกกเปิดไม่ได้ล่าจริง ที่หายพลอยตายป่ะวะเนี่ย
ทำไมเขาเดินช้าจังอะ
เดมอนเหรอ
เออมีสิทธิ์เป็น demon นะเพราะว่าสติเบียร์เหลือ40สติพลอยยัง 70อยู่
โอเคพลอยเลิกล่าแล้ว
เดี๋ยวนะ demon แล้วกางเขนไม่ไหม้ได้ไงกางเขนอยู่ในห้องไม่ใช่เหรอ
โอ้ย
ออกไม่ตรงกางเขนเหรอ
ออกไปตรงกลางเขตอะไรออกมากลางห้องเลยไม่ใช่หรอ
ออกกลางห้องเลยลุงเมื่อกี้
เดี๋ยวนะแล้วกางเขนไม่ได้อยู่กลางห้องเหรอ
ไม่รู้
เห็นอยู่กลางห้องอันนึง
แต่ผีออกกลางห้องอะนะ แบบนี้ก็ต้องเป็นทะเย
เมื่อกี้เบียร์ออกตรงไหนอะ กูสติไม่อยู่นึกกับตัวเลย
เบียร์ไม่แน่ใจว่า
กินยาก่อน
เมื่อกี้ พอไอ้นี่สั่นอะ EF ดังกับ ไฟฉายสั่นอะพลอยก็หันหลังเลยอะ
กินยาคนละขวดก่อนกินยาคนละขวดก่อนเริ่มเฮียนแล้ว
พลอยไม่เข้าแล้ว
โอเคบอลไม่เข้าแล้ว เบียร์กินยา ผียังอยู่ในห้องอยู่
มีแค่ภาพมันดิบเลยนะ
โอเคมีครีมพาราโบลิก
ไอ้เหี้ยนี่เฮี้ยนมากเลยเนี่ย
ถ้ากินยาแล้วยังล่าอยู่ก็ต้องเป็นทะเยแล้วป่ะ เอ้ยยังโซนอยู่เลยอีเวนต์ยังดังเลยเบียร์
แต่ว่าอันเนี้ยถ้าเกิด แต่สติ60มันล่าได้ปะล่ะถ้าเป็น demon อะแต่ demon กางเขนมันจะกว้างไม่ใช่หรอ
ใช่เดมอนกางเขนกว้าง
เนี่ยกลางนี่ห้องนี้ไม่ได้กว้างนะกางเขนก็วางทั้งสองอันเลยนะ
วิ ทยุอยู่ไหนวะ เปิดหาห้อง เดี๋ยวกางเขนอยู่ตรงนี้แต่ผีไม่โดนเหรอมันไม่ใช่เดมอนแล้วป่ะเบียร์
พารา
ไฮเยปะ
มันก็เหลือทะเยว่าที่กางเขนแคบๆอ่ะ
เมื่อกี้เบียร์พาราโบลิกไปโยนไว้ตรงไหนวะ
อ้าวหยิบมันใหม่ไหม เดี๋ยวนะ อ๋อไม่ใช่ โยนไม่เยอะเท่าไหร่โยน2 ชิ้นถ้าเป็นโปรโตไกน่าจะแหลกหมดแล้วมั้งเนี่ยแถวเนี้ย
ความรู้สึกเบียร์รู้ว่ามันล่าแต่เบียร์ไม่เห็นตัวมันอยู่ไหนเบียร์ก็เลยออกไปรอห้องโซฟา
ใช่ก็คือที่พลอยบอกไงพอได้ยินเสียง EMF แล้วพลอยไม่เห็นตัวผีมาหลอกแล้วก็ไฟฉายพลอยมากระพริบรัวๆเลยพลอยก็เลยหันหลังหนีเลย ตอนที่เบียร์บอกว่าให้พลอยหนีอ่ะพลอยจะขึ้นบันไดอยู่แล้ว
เมื่อกี้เบียร์ได้กินยาปะ
ใช่ ไม่ได้กินเบียร์ก็อยู่กับพลอยเมื่อกี้
กินกินกินยาก่อนออกไปพลอยเข้าไปอีกรอบอ่ะกินแล้ว
อ๋อกินไปกิน
พอดูสติเบียร์ดิ
ใช่
ยุบอีกแล้วเนี่ยยุบไปอย่างเยอะเลย
เดี๋ยวไปกินอีกที
แต่ตอนที่เบียร์กินเข้าไปอ่ะสติก็60กว่านะไม่ได้ดูเยอะนะลุง
อ่ะ กินยาเพิ่มน้อยหรือว่าหมดเนี่ย
ใช่เนี่ยเดี๋ยวเบรก
ไม่หรอกสติเบียร์มันลดเยอะมากกว่าตอนแรก
ตอ นเบียร์ออกมามัน40ผมยืนดูอยู่เหลือ 40 กว่า
มาเบียร์ลองกิน
เออเบียร์ลองกินยาดิอ๋อเพิ่มน้อยนี่เพิ่ม25เอง เพิ่มแค่25นึกว่าเพิ่มแบบ30
พาราโบลิก
35อะไรอย่างงี้ นี่ไงพาราโบลิกนี่ไงเบียร์พาราโบลิก อ่ะผมช่วยฟัง
ทำไมเขาไม่ล่าแล้วล่ะ
ยาเพิ่มสติกันไปแล้วมั้ง
แบบนี้น่าจะตัด demon ได้เลยปะเพราะกางเขนอยู่ในห้องทั้งสองอันเลยไม่โดนทั้งอัน
ใช่เขียนอยู่ในห้องสองอันเลย แล้วถ้าเกิดว่าเขาเกิดที่ไม่ใช่ห้องเขาอ่ะพลอยต้องตายแล้วพลอยออกมาก่อน
Parabolic ผ่านนะเบียร์และเรื่องที่สำคัญคือ parabolic ได้ยินจากข้างนอกด้วยเมื่อกี้ไม่ได้ยินจากข้างใน
เช็คอุณหภูมิดิทั้งนั้นอ่ะ
ก็ยังอยู่นะ
ผมเบียร์14องศาว่ะสี่ใช่
ใช่เพราะว่าเขาเกิดที่ห้องแหละลุงเพราะว่าถ้าเกิดเขาเกิดข้างนอกพลอยตายไปแล้วเขาออกไปก่อนเบียร์อีก
ข้างนอก21เกิดในห้องเกิดในห้อง พอว่าตัวอะไรน่าสงสัยไหม
เย่
เออก็น่าต้องเป็นทะเยไหมกางเขนแคบๆเนี่ย เบียร์ว่าไง
เบียร์ไม่มีอะไรในหัวเลยฮะ
แต่เราคือยังไม่เห็นผีเดิมเนี่ยเพราะตอนที่ผีล่าพลอยก็แอบอย่างเดียวเลยอะ
ส่วนถ้าจะมีตัวไหนที่เบียร์คิดอ่ะก็คงจะ
อ๋อเออว่ะ
Demon
โอเคโอเค
แต่ demon มันต้องโดนกางเขนติเธอ
อืม
ตอนนี้งงอยู่อ่ะ
งั้นงั้น งั้นเราทำผีล่าเลยกันนะเราเหลือเฟสเลยไหม
เรื่องวางกล้องก่อนวางกล้องก่อน
อ๋อเหลือคีนเออแต่คีนทำตอนในนี้ได้นี่หว่าเออ แต่พลอยบอกให้เข้าบ้านนะไง
ก็กล้องแค่ข้างหน้าเอง
อ๋ออันนี้ต้องไปวางหน้าประตูห้องผีไหม
ใช่ต้องวางให้พลอยด้วยคนหนึ่ง
โอเคตรงนี้แล้วกันนะ
ลุงยกตรงไหนไปวางอ่ะ
ยกอันหน้าบ้านไปวาง ก็พลอยกำลังถือไม้อันไม่ใช่ เออ โอเค เพราะว่าตรงนั้นกูแอบไปได้กูแอบที่อื่นเนี่ยคิดกัน ห้องน้ำเนี่ยน่าปลอดภัยสุด เออ
ใช่ครับ
แต่เขาเดินช้ามากนะเบียร์จูกวนรอบโซฟาได้ ใช่ป่ะ
ใช่ เขาเดินช้า ก็เลยชั่งใจเรื่องทะเยถ้าทะเยมันน่าจะเดินเร็วปะ
อ๋อผีเดินช้าเดี๋ยวงั้นเราเอาโต๊ะกินข้าวเป็นที่จู๊กันไหมถ้างั้น
เอองั้นเบียร์ไปรอที่บันได
อื
เขายังเดิน motion อยู่ในห้อง
ม เอางี้ เดี๋ยวผมลองวนรอบโต๊ะก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวเบียร์รอแถวบันไดกันเดี๋ยวผมวิ่งหนีไป โอเคสองอันนะสองอันนะ โอเค ยังอยู่ในห้องอยู่
ออกจากในห้อง เดินช้าจริง
เออว่ะช้ามากเลยอะ demon หรือเปล่าวะแบบนี้ถ้าเยนี่จะเดินไหวปะ
เบียร์จุดธูป
เบียร์จุดธูปทำไมเอ้า เดี๋ยวทำไมผีเดินไปหาเบียร์เฉยเลยอะแล้วกูอยู่ข้างล่างเฮ้ย น้องฮัลโหล
What?
ฮัลโหลครับ พลอยเห็นที่ผมเห็นไหม
อะไรวะ
เออลงแล้วลงแล้วลงแล้วมา อ้าว เดี๋ยว
เฮ้ย
พลอย
แสดงว่ารอบแรกเขาไม่ล่าพลอยก็ล่าเบียร์สองคน
เป็น แบบนี้ Banshee
เบียร์ดิเพราะเบียร์เดินวนโซฟาเขาอยู่อ่ะ
แบบนี้ Banshee นี่ผมยืนดูต่อหน้าผีผีไม่สนใจผมสักนิดเลยอะ
ไปเราลองสอบบัญชีเราลองดูไหมว่าถูกหรือเปล่า
เมื่อกี้เบียร์ repel ปะ
ใช่เบยโยนพุ่งลงมารีเปล
เบียร์ยืนทุบมันเปลแต่ว่าผมยืนอยู่ตรงหน้าบันไดผีพยายามเดินไปหาเบียร์ตลอดเลยอะ
แต่เบียร์ไม่คิดว่าธูปจะโดนผีเลยนะ
โดนกลางหัวเลยเบียร์
เฮ้ย
<laughs>
กลางหัวเลยพอน่าจะเห็นนะพอน่าเป็นพยานได้ ทูบลงมาแบบโดนเดินลงมาตรงแบบผีแบบโดนหัวพอดีเลย
เบียร์ตอบละ
ตัวอะไร
บัญชี
เออวะคิดว่าเป็นทีวะ
อ่ากดยัง
เป็นทีเดี๋ยวกดแล้ว
กดละ
คือ repel เบียร์น่าจะเสร็จไปตั้งนานแล้วนะแต่กูยังยืนอยู่ที่เดิมอยู่แล้วเป็นทีไม่โดดแมงเขตได้ไงวะ
เออบัญชีก็กว้างไม่ใช่เหรอ
โอกาสที่มันจะไปเกิดในห้องไฟ
ชเยเปล่า
ไม่
บัญชี
เล็งเบียร์
ไอ้เหี้ยบัญชีจัดดี
ไอ้สัตว์
โอเคสรุปบัญชี
เบียร์มันเป็นตัวซวยนี่หว่าเมื่อกี้พลอยจิตตกเลยนะที่มันอยู่ดีมันล่า
ที่มันล่าเขาพอถ้ามันล่าแกนี่คือ
พลอยเห็นที่ผมเห็นปะ พลอยได้เห็นผมนะ
ใช่มันเดินผ่านลุงขนาดว่าลุงยืนรอมันตรงบันไดอ่ะที่มันเดินลงมาที่มันหาเบียร์ไม่เจออ่ะมันก็เดินผ่านลุงไปเลย
ไม่ พอกูตะโกนเรียกด้วย <laughs> ผีไม่สนใจกูเลย
เคผ่านแล้ว
ใช่ที่แต่ที่พลอยบอกว่าลุงเดินชน